น้ำหลากท่วม อุ้ยมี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  อุ้ยมีอุ้ยอุ้ยตกใจ อู้ใหญ่
ผักออมแอมจ้า
ผักออมแอม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนขึ้นอ่างเก็บน้ำอีกแล้วนะครับ เห็นไหมด้านหลังนี่ ฝนตกมาทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนน้ำหลากอีกแล้วนี่ ก็วันนี้เนี่ยช่างณเดชน์พาทุกคนมายกลอบเหมือนเดิมนะครับคลิปก่อนเราได้ปลาช่อนใหญ่มาก ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันคลิปนี้ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างครับได้มากได้น้อยเนาะไปครับเดี๋ยวเราไปกู้ลอบกัน มาดูน้ำกันสักหน่อยก่อนนะครับนี่น้ำหลากมาจากบนภูเขาครับ ไหลมาลงอ่างเก็บน้ำนี่ แล้วก็ไหลข้ามถนน นี่ ฝนตกเยอะจริงๆครับฤดูนี้นี่ ปีก่อนฝนยังไม่หนักเท่านี้นะ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวอ่างเก็บน้ำนะครับ ไหลอยู่นี่ แล้วเขาจะไหลไปออก นู่นฝายน้ำล้นครับหรือว่าสปริงเวย์ ดูน้ำหลากลงมาเนี่ย แม่ ตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะ เนี่ยครับ น้ำหลากท่วม แบบนี้นี่ สมัยเด็กๆนี่ เล่นสนุกมากครับผมเนี่ยเล่นตามน้ำล้นน้ำหลากนี่แหละ อ่ะ บรรยากาศสวยๆตอนฝนตกปล่อยๆครับนี่ ก็ไปครับไปกู้ลอบกัน มีไหม โดนหรือเปล่าครับ เฮ้ยเห็นน้ำไวๆนะ อุ้ยมีลุ้นอยู่ได้นี่ โอ้โห ลูกแรกก็มาแล้วทุกคน นี่ อุ้ยน่าจะโตด้วยครับ นี่ อุ้ยตกใจ โอ้ใหญ่ โอ้ช่อนเบลเลอร์เลยครับ นี่ โอ้ย เนี่ย เดี๋ยว เนาะ เอามาตรงน้ำสักหน่อย เนี่ย โดนช่อนใหญ่อีกแล้วอุ้ย ได้กี่ตัวสองตัวครับอือหือ ดูทุกคนดักลอบแล้วได้ฝนก็อย่างเงี้ยครับ นี่ โอ้ตัวนี้อ้วนตุ๊บเลยครับ ช่อนใหญ่นะเนี่ย อือหือ แม่เด็ดเหลือเกินครับผมแล้วก็ได้ไซส์ ย่อมตวงอย่างงี้ อ่ะลูกแรกจัดกันสองตัวครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไป โอ้ยลูกนี้จมครับ นี่ อุ้ยมีอุ้ย ลูกนี้โดนแหมตกใจเลย ครั้งที่แล้วมาเจองูนะ อุ้ยอุ้ย โดนครับลูกนี้ โว้ อุ้ยสองตัว ลูกสองก็อีกสองตัว แหมตัวนี้ไซโตหน่อยครับ แล้วก็ใส่ไซย่อมๆมาตัวนึงนี่ อือหือ สองลูกสี่ตัวแล้วนะทุกคน เนี่ย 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 อ่ะเดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายครับ มีเปล่าวะ อุ้ยมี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  โอ้ดิ้นอยู่ครับคลุกคลุกคลุกเลยนี่ โอ้โหสามลูกโดนสามลูกเลยครับ เนี่ย แม่แต่ตัวไม่โตมากครับ ปลาช่อนนะ นี่ ถุงครับ เอานี่ทุกคน ห้าตัวครับ แม่ห้าตัวแบบนี้ก็กลับบ้านสบายใจครับผม ดูนะครับปลาทั้งหมดของเราดักลอบสามลูกได้ ห้าตัวนะครับไซส์ใหญ่ๆก็แบบเนี้ยนะ นี่ ดูเว้ย ก็ห้าตัวก็พอมื้อแล้วครับใหญ่ๆมาสองตัวนี่เล็กๆมาสามครับ ก็เดี๋ยวช่างเดชจะแบ่งปลาชุดนี้ไปทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม เคี่ยวพริกแกงกะหัวกะทิให้แตกมันครับ จากนั้นเอาปลาลง ก็วันนี้เราทำแกงแดงกะทิสดปลาช่อนนา ผักออมแอมนะครับผม ปลาช่อนที่เรามาแกงวันนี้เนี่ยเราใช้ส่วนเนื้อครับ ปลาช่อนใหญ่ที่เราไปกู้ลอบกันมานะ เอาส่วนเนื้อมาแกงกะทิแล้วเดี๋ยวหัวเราจะเอาไว้ทำห่อหมกครับผม ฝนตกๆนะทุกคน บรรยากาศ ฝนช่ำๆเลยครับเนี่ย วันนี้เราไม่ได้ตั้งเตาแกงกันนอกบ้านครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนสาดเลยมาแกงในครัวนะ ผัดเนื้อปลาให้สะดุ้งสะดุ้งไฟนะครับ จากนั้นก็เติมหางกะทิลงไป แล้วก็ตั้งทิ้งไว้รอให้เดือดจนปลาเริ่มสุกครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มปรุงรสกันเนาะ น้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับ ตามด้วยผงชูรส ใส่สองผงเลยนะ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ อ่า อันนี้เป็นตู้กับข้าวแม่นะเนี่ย ตู้เย็น <laughs> ปิดท้ายด้วยการเหยาะน้ำปลานะครับ เมนูนี้แม่ไม่ใส่น้ำตาลนะ ใส่แค่ชูรสผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาครับ อ่า ใส่น้ำปลาแล้วก็ปิดท้ายด้วย
ผักออมแอมจ้า
ผักออมแอมหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ไม่ได้หั่นหรอกเด็ดใช่ไหม
จ้า
ผักออมแอมเนี่ยก็คือคล้ายๆผักขยงทางอีสานนะครับ ลักษณะต้นคล้ายกัน แล้วก็ขึ้นตามทุ่ง หัวทุ่งหัวนาเหมือนกันครับ แต่ว่าผักขยงมันจะมีขนๆหน่อยๆ ผักออมแอมมันจะไม่มีขนเนาะแม่เนาะ
จ้า
แล้วก็ให้กลิ่นคนละอย่างครับ ผักออมแอมเนี่ยก็จะหอมอีกอย่างหนึ่ง เป็นอ่าผักที่ทางบ้านช่างเดชชอบใส่แกงกะทิมาก แกงกะทิปลาดุกเนี้ย อื้อหือ แล้ววันนี้เนี่ยเราเสนอเป็นแกงกะทิปลาช่อนครับผม แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แกงแดงกะทิสดปลาช่อนนา ใส่ผักออมแอมครับผม นี่ เนื้อเป็นโคโคใหญ่ๆเลย มามาทุกคนมาลองชิมกันนะครับ มาครับ กินข้าวกัน ฝนตกๆนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะ
มาจ้า มากินแกงกันจ้า
อ่าเอาเลยแม่ ให้แม่ลองก่อนนะ อือหือ
อร่อยจ้า
บ้านเราเรียกแกงกะทินะแม่เนาะ
จ้า
อ่า อืม โอ้ยน้ำลายแตก ผักออมแอมเนี่ยหอมมากๆ มันหอมขึ้นจมูกครับ เป็นผักพื้นบ้านทางนี้เลย นี่ อื้อหือ ถ้าใครเคยกินรู้จักก็จะรู้นะครับว่ากลิ่นมันหอม หอมเป็นเอกลักษณ์อ่ะ อืม ข้าวสวย แกงกะทิ ปลาเค็มทอด อื้อหือ อืม มาครับมามา กินข้าวกัน เวลาทำแกงกะทิเนี่ย ถ้าเป็นที่บ้านแม่เนี่ย จะใช้กะทิสดที่ขูดจากมะพร้าวเท่านั้นใช่ไหมแม่
จ้า
แม่จะไม่กินกะทิกล่อง แม่ว่า มันอร่อยสู้กับเราคั้นกะทิสดๆจากมะพร้าวไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ในเมืองไม่มีเวลา ทำกะทิทำกะทิแบบขูดแบบเนี้ยก็ใช้กะทิกล่องก็แกงได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้จ้ะ
แต่ตามพื้นบ้านเนี่ย ต้องเป็นกะทิที่ขูดจากมะพร้าวสดๆเท่านั้นครับผม ใครชอบที่ ช่างเดชอ่าที่เราเนี่ยไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย